สวัสดีครับผมเด็กชายชวกร เพชรรัตน์วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องโรคพาร์กินสันครับ โรคพาร์กินสันครับ โรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของสมองระบบประสาทที่พบได้บ่อยเป็นอันดับที่2รองจากโรคอัลไซเมอร์ สถิติผู้ป่วยเป็นพาร์กินสันทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ1%ในผู้ที่อายุเกิน 65 ปี สำหรับในประเทศไทยมีการเก็บรวบรวมสถิติการเกิดโรคจากสภากาชาดไทยพบว่าอุบัติการณ์การเกิดโรคพาร์กินสันอยู่ที่ 425 คนต่อประชากร 100,000 คน ซึ่งพบมากในประชากรแถบภาคกลางของประเทศคนไทยสมัยโบราณรู้จักโรคพาร์กินสันมานานแล้วในนามของ โรคสันนิบาตลูกนก แต่ก็ไม่ได้มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ ปัจจุบันคนไทยตื่นตัวเรื่องนี้กันมากขึ้นผู้ป่วยจึงได้มาพบแพทย์เร็วขึ้นทำให้ได้รับการดูแลแต่เนิ่นๆอาการของโรคพาร์กินสันได้แก่อาการทางกายสั่นเคลื่อนไหวช้าหน้านิ่ง พูดช้าเสียงค่อยน้ำลายไหลเดินลำบากเดินซอยเท้าเท้าติดเวลาก้าวขาหกล้มง่าย อาการทางจิตใจซึมเศร้าวิตกกังวล อาการอื่นๆ ได้แก่ความจำระยะสั้นไม่ค่อยดีในระยะต้นความจำเสื่อมในระยะท้ายเหงื่อออกมากท้องอืดท้องผูกปัสสาวะบ่อยควบคุมการปัสสาวะไม่ได้การรับรู้กลิ่นและรสไม่ดีมึนศีรษะเวลาลุกขึ้นเนื่องจากความดันโลหิตต่ำลง สาเหตุของโรคพาร์กินสันปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคพาร์กินสันอย่างแน่ชัด แต่เชื่อว่าปัจจัยที่อาจส่งผลให้เกิดโรคพาร์กินสันได้ได้แก่ ปัจจัยทางพันธุกรรมในรายที่มียีนผิดปกติอาจเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคพาร์กินสันได้ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเช่นการได้รับสารบางอย่างเป็นเวลานานๆไม่ว่าจะเป็นการสูดดมหรือการรับประทาน หากแต่ยังไม่ทราบว่าสารใดในสิ่งแวดล้อมที่มีส่วนทำให้เกิดโรคพาร์กินสัน การรักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาโรคพาร์กินสันให้หายขาดหรือหยุดยั้งการดำเนินของโรคได้ ซึ่งวิธีการที่ใช้รักษาโดยทั่วไปมีดังนี้ 1. โดยใช้ยาที่ออกฤทธิ์ที่ระบบโดพามีน 2. การรักษาโดยการผ่าตัดกระตุ้นสมองส่วนลึก หรือ Deep Brain Stimulation เป็นวิธีการรักษาโดยการผ่าตัดฝังขั้วไฟฟ้าไปกระตุ้นสมอง ใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยโรคพาร์กินสันซึ่งเคยได้รับการรักษาด้วยยาแต่มีอาการมากขึ้นจนการรักษาด้วยยาไม่ให้ผลที่ดีเท่าที่ควร ทั้งนี้แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย สำหรับวันนี้ผมเด็กชายชวกร เพชรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำงานปั่นใน2 ชั่วโมง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังรับชมขอบคุณครับ